โดยทางด้านของสำนักงานประมงจังหวัดยะลาครับได้ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2566 ครับ ที่บริเวณบึงตันหยงอำเภอยะหาจังหวัดยะลานายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนางจุไลวรรณรุ่งกำเนิดวงศ์ประมงจังหวัดยะลานายอำเภอยะหานำองค์การบริหารส่วนตำบลกาตองกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและประชาชนรวมไปถึงจิตอาสาและก็นักเรียนร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 250,000 ตัวเพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2566 และเป็นการเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำในพื้นที่ให้มีความอุดมสมบูรณ์อีกทั้งยังเป็นแหล่งอาหารให้กับประชาชนนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้การได้รับการสนับสนุนพันธุ์สัตว์น้ำจากศูนย์วิจัยและประมงน้ำจืดยะลาและหน่วยป้องกันการปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนบางลางอีกด้วยครับ